สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผมประจักษ์ชัยรอดเคน วันนี้ผมจะนำพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับของดีของขึ้นชื่อ ของอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามกันนะครับ ของดีที่ว่านี้เป็นขนมทองม้วน แต่ขนมทองม้วนในที่นี้มีความพิเศษต่างจากที่อื่นๆไม่เหมือนใคร เพราะเป็นขนมทองม้วนสมุนไพร คุณผู้ชมเริ่มสงสัยแล้วสิครับว่าขนมทองม้วนสมุนไพรนั้นหน้าตาของมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มสตรีบ้านหนองแสง ตำบลหนองกรุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ
มันยัง
หยอดเราก็หยอดลงไปแม่นบ่
ใส่ ใส่หอมด้วย
อันนี้เราก็ปิดฝา มันสิดังจวดจวด จวดพอเราเงียบเสียงแล้วเราก็ได้เอาออก
อืม
เพราะว่ามันบ่สุกเราก็ปิดลงใหม่
ปากเล่า แสดงเวียงจันทน์
นี่พอมันนั่นเซาจวดคักเราก็จั่งเปิดเปิดแล้วเราก็เอาออก
แสดงเวียงจันทน์นี่
ออกม้วนบ่ทันมันก็สิบ่ นั่นมันแข็งโตเราก็คือเอาใส่พับใหม่ก็ได้ หยอดใหม่ก็ได้ นี่ถ้ามันบ่แข็งเราก็คือเอาเลย หยอดใส่ ดังจวดจวด บ่เซาจวดมันก็บ่สุก
ขนมทองม้วนมีที่แรกมันก็มาจากไอ้ ปีน้องไผ่อ่ะที่เขามาจากเขาเฮ็ดสูตรมาจากกรุงเทพนะเขาไปเรียนมา บัดนี้เลยมาอยู่บ้านนอกเขาเลยมาแนะนำให้เฮ็ดขนมทองม้วนขาย บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็อยู่ได้3-4 ปีละ แต่ปี32นี่แหละ ประมาณปี32ที่เขามาเฮ็ดพามาเฮ็ด ก็เฮ็ดไปไปมาไปมาก็พอดีเขามาตั้งไอ้ พวกมีอบตบ่ มีอบตแล้วเขาก็ให้มาเป็นเฮ็ดหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล ก็เลยได้ไปจัดกลุ่มเป็นกลุ่มสตรีแม่บ้านบ้านหนองแสงกลุ่มขนมทองม้วน ก็เลยมาเฮ็ดจัดกันขึ้น มันก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เท่าเดี๋ยวนี้แหละ
ค่ะแล้วมาเป็น แรกๆนี่เป็นทองม้วนธรรมดาหรือว่าเป็นทองม้วน
เป็นทองม้วนธรรมดาก่อนครับ
อ๋อแล้วมาเป็นทองม้วนสมุนไพรนี่ตอนไหนคะ
แม่น มาดัดแปลงตอนในปี4 4 47บ่ครับ
อืม
ปี 47
แล้ว แล้วทองม้วนสมุนไพรเนี้ยค่ะได้มาจากที่ไหนและใครเป็นคนแนะนำสูตรให้คะ
ก็ ในกลุ่มนะครับคิดเองกันเองในกลุ่มคิดกันขึ้นมาเองว่าเอาใส่สูตรสมุนไพรที่บ่ดีก็บอกจั่งซี้นะ ก็มีไอ้พวกไอ้หยังก็อุตสาหกรรม สารคามเราน่ะเขาก็มาแนะนำนำพวกไอ้อุตสาหกรรมมาเฮ็ดให้บอกเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังจั่งซี้ เฮ็ดว่าเป็นสมุนไพรสิบ่ดีก็บอกจั่งซี้นะมาแนะนำให้ ก็เลยได้เฮ็ดเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
แล้วสมุนไพรเราไอ้ทองม้วนสมุนไพรนี่มีกี่รสคะ
มันมีอยู่ มีรสกุ้งแห้งรสไอ้ใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็ ไอ้ใส่งาแล้วก็ใส่หยังก็ได้แต่เขาสิใส่หอมน่ะหอมแดงครับปลูกต้นหอมแดงน่ะต้นหอมแต่เดี๋ยวนี้ไปส่งอยู่เขาอยู่ มันก็ ชิ้นละ ห่อละ5 บาทเนาะบ้านนอกเขาขายกันบ้านนอกก็ห่อละ5 บาทไปส่ง4 บาท ก็ให้เขาบาทหนึ่งเขาได้4 บาทนี่ ก็พอได้ขายนำร้านค้าชุมชน ตามหมู่บ้านตามอำเภอเรานี่แหละในจังหวัดเรานี่ ลางเที่ยก็ไปพู้นฮอดนาโพอยู่ฮอดไปบุรีรัมย์ ไปส่งฝั่งพู้นเราก็ภูมิใจอยู่แหล้วเพราะว่าเราเฮ็ดเป็นสมุนไพรเนาะแม่นบ่เราบ่ได้เฮ็ดไอ้ของเป็นของฝากไง เราเป็นสมุนไพรที่ให้กินแล้วก็ เพื่อสุขภาพของเราแหม
อืม
ถ้ากินแล้วมันก็เป็นเพื่อสุขภาพของเราผู้ใดกินแล้วก็ว่าดีแหม
ครับ
ก็พอได้กินอยู่ก็พอเฮ็ดพอได้ขายอยู่ก็ไปจั่งไปเราไปเที่ยวเมืองทองจั่งซี้แม่นบ่ก็ได้ไปขายของเมืองทองก็ของเราเป็นของพื้นบ้านอยู่แล้ว คนคุมื้อเขานิยมสมุนไพรเดะเขาบ่ได้นิยมไอ้พวกไอ้ของไอ้ปรุงแต่งนะ แม่นอีหลีล่ะ
ไปเมืองทองนี่ ใครพาไปคะไปจัดบูธจัดอะไรอย่างเงี้ย
จัดบูธไอ้หมวดหัวหน้าครับพัฒนาชุมชนครับ พัฒนาชุมชนนำอำเภอเรานี่ล่ะอำเภอนาเชือก
อ๋อ
เพิ่นจัดบูธให้
ได้เป็นตัวแทนของตำบลนี่ครับ
เป็นตัวแทนของไอ้จังหวัดเลยครับมันเป็นของไอ้มันสิมีอยู่4หมวดนะครับ
อ๋อ อืม
ไปที่ไปนำกันพวกผ้าไหมแล้วก็หมอนสมุนไพรแล้วก็ขนมทองม้วนแล้วก็อาหาร
ไปจัดบูธนี่จัดประมาณจักมื้อครับที่ไปจัดอยู่เมืองทองนี่
อยู่ อาทิตย์หนึ่งครับ
อืม
อาทิตย์หนึ่งจากวันที่23ฮอดวันที่31
ปีนี้แม่นบ่ครับ
ปีนี้แหละครับเดือนที่ผ่านมาเดือน อะไรเดือน ก่อน พฤศจิพฤษภาบ่พฤษภาล่ะไป เดือนพฤษภาล่ะไป เดือนพฤษภามา
สานต่อจากธุรกิจที่พ่อเฮ็ดมากับแม่เฮ็ดมานี่ครับ
ก็ มีแต่แม่เนี่ยเฮ็ดอยู่นี่กับน้องอยู่โคราชเขาเฮ็ดอยู่เขาเอาเชียงมาเฮ็ดอยู่พู้นคือกันไปขายให้บ้านเขา
อ๋อ
เขาก็เฮ็ดของขายของเขาคือกันเราอยู่กรุงเทพก็ น้าเลาก็เฮ็ดคือกัน เฮ็ดก็เอาสูตรเดียวกันคือเก่า เพราะว่าเขาบอกเอาแต่สูตรสมุนไพรเขาสิบ่เอาสูตรอื่นแล้วนะ
คุณตาอยากให้หน่วยงานไหนเข้ามาสนับสนุน มากกว่านี้ไหมคะ
พัฒนาทองม้วนไหมครับ
แล้วทองม้วน
ครับ
อยากให้มีกลุ่มพวกไอ้มันก็มันบ่นั่นเนาะบ่ค่อยมีงบประมาณเนาะ เราก็ทุนก็บ่ค่อยหลายแหน่ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่นะเฮ็ดพอได้ขาย บ่แม่นเฮ็ดสิไปส่งแข่งเขานะ เอาส่ำนี้ล่ะส่ำมีนี่ล่ะบ่ต้องไปเฮ็ดเอาหลายดอก
อ๋อแบบพออยู่พอกินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แม่นเศรษฐกิจพอเพียงดีกว่า บ่ต้องไปเฮ็ดกระเลิกกระเลินคือเขาเฮ็ดไปเราก็บ่ได้หยังหลายดอกก็ได้แค่ส่ำนี้เอาพอได้เราได้อยู่ได้กินไปพอ เฮ็ดทั้งเฮ็ดนานำเนาะ ก็ว่างๆก็เฮ็ดบ่ว่างก็บ่เฮ็ดจั่งซี้แหละ เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่
เดี๋ยววันนี้ผม
หลาย
ไม่ใช่มันจะเป็นเครื่อง